L T Vision Lao-Thai News.
สบายดีพบกับ LT Vision ผู้เสียสละแห่งบ้านห้วยย้อกับเขื่อนหลวงพระบาง แผนกพลังงานและบ่อแร่เมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางได้แจ้งว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ที่ผ่านมาทางการเมืองจอมเพชรครับได้ทำการมอบเงินชดเชยแก่ชาวบ้านห้วยย้อเมืองจอมเพชรกรณีที่ดินและที่อยู่อาศัยได้รับผลกระทบจากการสร้างแคมป์คนงานถาวรแล้วก็ชั่วคราวสำนักงานก่อสร้างร้านค้าห้องอาหารปั๊มน้ำมันคลังเก็บอุปกรณ์ลานจอดฮอและลานอเนกประสงค์ครับ บ้านห้วยย้อตั้งอยู่บนริมฝั่งแม่น้ำโขงจะถูกอพยพทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเพราะเป็นจุดก่อสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงที่เรียกว่าเขื่อนหลวงพระบางฝั่งตรงข้ามบ้านห้วยย้อคือเมืองปากอูแขวงหลวงพระบางมีหลายหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนนี้เช่นกันครับ และเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านศรีนาวาสุภานุวงศ์รัฐมนตรีช่วยพลังงานและบ่อแร่ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมโครงการเขื่อนหลวงพระบางมีรายงานความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมในการก่อสร้างล่วงหน้าดังนี้ครับ การก่อสร้างสถานีสายส่งและระบบสายส่งสำเร็จไปแล้ว สามสิบหกจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อสร้างทางจากบ้านหาดยาถนน สิบสาม เหนือถึงจุดก่อสร้างเขื่อนระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตรและทางซอยสำเร็จ ห้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ การสร้างสะพานคอนกรีตข้ามแม่น้ำโขงระหว่างเมืองปากอูกับเมืองจอมเพชรสำเร็จไปแล้ว เจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ก่อสร้างท่าเรือข้ามฟากเมืองปากอูถึงเมืองจอมเพชรสำเร็จไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อสร้างแคมป์คนงานคลังเก็บอุปกรณ์ปั๊มน้ำมันร้านค้าร้านอาหารและอื่นๆสำเร็จไปแล้ว แปดสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นำใช้เครื่องจักรกลที่ก่อสร้างเขื่อนไชยบุรีมารับใช้การก่อสร้างเขื่อนหลวงพระบางสำเร็จไปแล้ว หกสิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
โปรดกดติดตาม L T Vision ถามข่าวลาวไทย